โซนแมงจีโปมพี่น้องเอ้ย แมงจีโปม แมงว่าสิเป็นแมงจีโปมเขียดจั่งซี้นะพี่น้อง ของอยู่ของกินหลายหลายพี่น้อง มาเลาะไล่ได้อพี่น้อง ตลาดนัดธาตุพนมครับผม ของอยู่ของกินบ่ว่าสิเป็นแมงจีโปมแบบสดๆ ก็มี ที่เป็นลวกให้แล้วก็มี เส้นบักพริกครับ โซนทางนี้ ปลาแดกนัว ปลาแดกแซ่บครับ <laughs> ปลาแดกนัว ปลาแดกแซ่บๆ หอมตึงๆ เลยพี่น้อง เอาไปใส่แกง เอาไปใส่ตำก็ได้ครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่นพี่น้อง เป็นถุงเป็นชิ้น เป็นถุง มันก็เพิ่นแบ่งขายอยู่เด้ครับเลย มาโซนทางนี้จะเป็นกอยครับ กอยหวายอ่อนๆ ซี้นะครับผม ของอยู่ของกินหลาย หวายอ่อนๆ ว่าจะเป็นหนังเค็ม หน่อไม้ครับ โซนทางนี้เป็นหน่อไม้ หน่อไม้กระแสนหมดพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆ เลย หน่อไม้ของอยู่ของกินมันมีหลายเด้ มันเป็นผักหอมแบ่งครับผม โซนทางนี้ มื้อนี้วันพฤหัสครับพี่น้อง ฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตก คนก็ยังมาจักหน่อย บักเข่ง ช่วงฤดูกาล ช่วงนี้บักเข่งยังมีอยู่ครับ เป็นมัด มัดละ 20 บาท บักเข่งผู้ใดเคยกินนะครับผม หมากเข่ง โอ้ เป็นมัด หมากเข่ง นี่แม่อะไร บักเข่ง ของอยู่ของกินครับหลายแฮง ส่วนยังมีกินอยู่ครับ หมากเข่ง ตลาดนัดธาตุพนมนี่ครับ แม่หมากหยังนี่แม่ ฮะ บักแคน โอ้ บัก ส่วนใดเขาเอาไปเฮ็ดใส่น้ำพริกหั้นนะครับนี่ ผู้ใดเคยกิน ส่วนใดคนพี่น้องทางเหนือเพิ่นมักกินซี้นะครับผมนี่ เอาไปใส่แบบ ใส่หมากแคนเพิ่นว่าพี่น้อง อีแม่แต่ว่าส่วนใดเขาเอาไปเฮ็ดบักใส่น้ำพริก บ่ว่าจะเป็นหน่อสานครับ หน่อไม้จั่งซี้นะครับผม ของอยู่ของกินหลายพี่น้อง มารอไล่ครับพี่น้อง อุ้ย ตั๊กแตนครับผม ตั๊กแตน แมงแคงคอครับ พวกนั้นนี่ แมงแคงคอก็มีหลาย ของอยู่ของกินของอีแม่เรามามื้อนี้ ว่าสิเป็นหอยของเรา หอยหน่อไม้ต้มครับ ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ต้มเทา แมงจีโปมพี่น้อง แต่สะออนผู้ใดเคยกินเนี่ยพี่น้องครับ สุดท้ายเอาไปเฮ็ดแจ่วจั่งซี้นะ เฮ็ดน้ำพริกซี้นะครับผม แมงจีโปม หมากเข่งยังมีหลายเด้อพี่น้อง ว่าจะเป็นปลาแก้วครับ ปลาแก้ว ไข่ปลา หลายแฮง โอ้ย อีแม่เราส่วนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาในครับ ปลาใน ปลาเผาะครับ ปลาใน ปลาเผาะพุ้น มันจะสะออนเลย ปลาตองอีแม่เราก็ทำให้เลย
สี่นัดเลยนะ ยายคนรู้
<laughs>
หมู่เป็นหนี้นะ
โอ้ ของปลาในครับผม ปลาใน ปลาในของอีแม่เราเอามาขาย ปลาในตามนั้นครับผม ปลาในหลอกดินครับผมพี่น้อง ผู้ใดเคยกิน ผู้ใดเข้าหลอกดินนี่ เพิ่นเอาไปเฮ็ดแบบกับข้าว ใส่ข้าว คือคล้ายๆ คือข้าวก่ำหั้นแหละพี่น้อง บักกอเด้อ บักเกาลัดครับผม โซนทางนี้ แมลง
ธรรมดา
ตั๊กแตนรวมพี่น้องเลยตั๊กแตนรวมช่วงฤดูกาลเพิ่น มีหลายพี่น้องของอยู่ของกินนี่ หลายคัก
มาอันนี้มาเพลือบานี่นี่มาเพลือ
อันนี้ละมะกอก
เออนั่นแหละมา
ไปเอ็นนั่นเลยโกบอก
ปลาแก้วสมปลาครับ ข้างหน้าเรา ปลาแก้วกองละ20 บาทครับผม <laughs> ปลาแก้วของนาเราครับผมพี่น้องว่าจะเป็นปลาไข่ปลาครับพี่น้องปลาไข่ปลาถุงบักใหญ่ๆครับผมไข่ปลาเป็นถุงถุงบักใหญ่เลยถุงละเจ้าบาทขนาดนี้ ถุงละ50 บาทพี่น้องถุงบักใหญ่ๆครับผม โอ้ยถุง ไข่ปลาปลาบึกปลาบึกบ่ครับเนี่ย ปลาบึกครับผมไข่ปลาห้องนาเราผมไข่ในถุงบักใหญ่ๆนึงอ่ะผมซื้อถ้วยนึงครับนา ตัวนี้ครับผม ของสดเลยพี่น้องปลา ไข่ปลาบึกครับผม ปลาไหลพี่น้องเลยปลาไหล ผู้ใดมักไปเอาไปผัดเผ็ดพี่น้องเอ้ยเป็นถุงเลย ถุงละ100 บาท ที่เพิ่นคั่วให้แล้วก็มีว่าจะเป็นปลาคอครับที่เพิ่นคั่วให้แล้ว ผู้ใดเคยกินผัดเผ็ดครับ ลูกตอครับผมส้นด้านนั้น ลูกตอเลย ลูกตอกองละ80 บาทว่าจะเป็นแมงแข้งคอครับ ของอยู่ของกินหลายพี่น้อง ตั๊กแตนหลายช่วงฤดูกาลตั๊กแตนครับผม น้องงัวครับพี่น้องน้องงัวเป็นกิโลบางเจ้าขายกิโล340 350ก็มีแล้วพี่น้องผม ลูกตอครับพี่น้องแล้วลูกตอลูกตอช่วงฤดูกาลนั้น มีลูกตอยังมีหลายเพราะใกล้ช่วงมันสายแล้วลูกตอก็ได้ว่าจะเป็นปลารสเขียดครับ เขียดของแห้งครับผมส่วนตอนนี้ว่าจะเป็นปลาแห้งปลารสปลาเนื้ออ่อนปลานางใช่นะครับผมพี่น้องของอยู่ของกินกันแบบตามฤดูกาลบ้านเฮาเลย ปลานางปลาเนื้ออ่อน บักเรียนฟ้านะพี่น้องเนาะ หลายแห้ง แมงแคงเต็มไปเลยแมงแคง แมงแคงตั๊กแตนครับผม หลายคนหลายมื้อนี้มันบ่ได้หัดเพราะว่าใกล้สิออกพรรษามัน มาซื้อแนวอยู่ได้กินเพราะว่าฝนบ่ตกปกตินี่โอ้ยฝนตก แม่ค้าครับมายากครับช่วงวันจันทร์เมื่อกี้นี่ มื้อนี้ฝนบ่ตกมันแดดนำนะครับ โอ้น้องควายครับบักไข่สาเต็มไปเลย ปลาพี่น้องปลาเพิ่นขายเป็นถุงเลยปลาเพิ่นขายเป็นถุงถุงละ50 บาทปลาหลายแห้งปลาช่วงนี้ปลาแม่น้ำโขงขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าปลาถุงบักใหญ่ๆครับผมเนี่ย ถุงบักใหญ่ๆเลยปลาแม่น้ำโขงขึ้นหลายบ่อนจะเป็นถือ รีถือตอนเพิ่นครับผมช่วงนี้ ปลาแห้งครับผมหมักกระบกหลายพี่น้องช่วงนี้หมักกระบกเพิ่นเต็มไปเลย หมักกระบกปลาแม่น้ำโขงปลาไปปลาไม่ธรรมศาสตร์ครับบักหอยจังซี่นะปลาไหลเต็มเลยปลาไหลพี่น้อง โอ้ยบ้านเจ้ามันขายเป็นถุงถุงละ100 บาทก็มี บักหอยครับผม หอยโข่งครับหอยโข่งนะหอยโป่งสินะครับ น้องงัวน้องควายเต็มไปเลยไข่สารเต็มเลยของสดพี่น้อง ผู้ใดมากินนะพี่น้องมารออะไรเด้อตลาดนัดธาตุพนมครับ ลูกตอยังมีหลายครับลูกตอนี่
ล่างซ้ำนี้ต่อ
วังขลามบังใหญ่ๆของอีแม่เด้อพี่น้อง แต่ว่าจะเป็นสมหมูครับสมหมู สมหมูบังขลามบักใหญ่ๆเลย ของอยู่ของกินมันครับหลายแห้งตลาดนัดไทยลาวพุ่นบังขลามเราครับผมเนี่ย บังขลามเพิ่นนี่ บังบักใหญ่บังละ150 บาทก็มีพี่น้องแล้วแต่ไซส์ได้อพี่น้องบังได้น้อยก็มีครับผมของอยู่ของกินหลายนี่ผู้ใดมักของหวานครับส่วนทางนั้นมีทั้ง เข็นนำ ของแสบมารวมอยู่หน้าร้านนี่ดอกพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นข้าวจีปาเต้ครับผม <laughs> ยังแม่ข้าวจีปาเต้อีแม่คงอีแม่เราบ่ว่าสิเป็นข้าวหลุมของข้าวต้มไม่ใช่นะครับของอยู่ของกินมีหลายพี่น้องมารอไล่เด้อพี่น้องเด้อ คือคืนดีพี่น้องมื้อ นี้วันพฤหัสได้คือคืนเพราะว่าช่วงวันก่อนนั่นฝนตกฝนไหลเนี่ยพี่น้องกำลังขึ้นมาช่วงฤดูกาลใกล้สิเกี่ยวข้าวเลยครับผมได้ต่อข้าวกันหลายหลายเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับเกี่ยวข้าวยังบ่สิเป็นปลาครับปลาในตัวบักใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้อง ปลาในครับหลายแห่งปลาในเท่าครับผมมื้อนี้ ปลาแม่น้ำโขงได้บ่สิเป็นปลากดครับบักทุเรียนยังมีหลายเลย น่าผู้สาวหน่อยโอ้ยอีหล่าบ่มีกระเทียมบ่ กระเทียมเบิด <laughs> ผู้สาวหน่อยมาขายครับบ่ว่าจะเป็นบักพริกครับ ไม้กวาดครับผมโซนท่านนี้ ไม้กวาดส่วนไหนจะเป็นบัก โซนเกษตรพวกนี้พี่ แม่ค้ามันขายดีขายดีได้มื้อนี้ แม่ค้าขายของดีมื้อนี้บ่ขายของเบิดแต่เช้าเลยบ่ว่าจะเป็นข่าเป็นขิงบักขามของเปรี้ยวว่าซั่นนะ อัน ใบตอง ใกล้สิออกพรรษาเนี่ยเพิ่น มาขายอะไรครับใบตองก็เพิ่นเอาไปห่อขนมจังซี่นะครับผม ว่าจะเป็นลูกตอหนังเค็มแม่แข้งคอมะกล้วยครับ โซนทางนี้ ส่วนนั้นจะเป็นมะกล้วยครับผมบีโอเป็นกองเลยตัวนี้กองละ20 บาทเพิ่นเอาไปเฮ็ดกล้วยสาบนั่นนะครับผม เพิ่นเอาไปเฮ็ดกล้วยสาบ ปลาหลายว่าจะเป็นปลาแม่น้ำโขงปลาโล่งตอนช่วงนี้ หมากกล้วยส่วนใดเพิ่นเอาไปเฮ็ดกล้วยสามสินะครับผมพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกล้วยสามก็ได้ บ่ว่าสิเป็นของป่า เจ้าของเพิ่นก็ขายหมากกล้วยสุกก็มี บายอ่อนๆ ครับผม
บายก็มีงามๆ ครับ
บายอ่อนๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ 4 แยกพามาเบิ่งของอยู่ของกินครับ มื้อนี้หลายแฮงครึกครื้นมื้อนี้ เพราะว่าเบิ่งวันจันทร์ก่อนน่ะฝนตก มามื้อนี้ฝนบ่ตก ของมันก็ได้ขายดี บ่สิเป็นหมากกล้วย ของอยู่ของกินแบบตามฤดูกาลอีสานบ้านเฮาครับผม อาหารการกินสองฝั่งโขงครับ กล้วยตึงเบิดอีกคนนี้มันหน้าแล้ววะ
แต่กล้วยลีบ
<laughs> กล้วยหลายพี่น้อง ส่วนใดเพิ่นเอาไปเฮ็ดกล้วยสาบจังซี่นะครับผม กล้วยบ่ว่าจะเป็นห้างต่อครับ ปลาโซนทางนี้ถูกเลยพี่น้อง สามถุง 100 บาท หมากกล้วยหลาย บ่ว่าจะเป็นหมากถั่วดินจังซี่นะครับผม ครับผม ปลาแก้วกล่องละ 20 บาทเด้อพี่น้องนะ เครื่องแกงของอีแม่แล้วกล่องเป็นจาน จานละ 50 บาทก็มีครับผมเนี่ย เครื่องแกงมีผักบาน มีเห็ดนำ ปลาแก้วเป็นจาน จานละ 20 บาทครับผม ของอยู่ของกินมีหลายครับผมพี่น้อง มารอหลายครับผม ของอยู่ของกินนะครับผม จากสีมืดๆ ได้จักหน่อยครับผม